ตั้งเยอะนะแต่ลงมา
เออรอแป๊บนึง
ห้าคน
เออพี่ลงมาอีกคนหนึ่งสองสามสี่
กำลังลงกำลังลง
เดี๋ยวกูไปก็หมดเซิร์ฟแล้ว
อย่าขี้โม้
มาแล้วน้องรักพี่มาแล้ว
สาวพี่บอลอยู่บ้านอ่ะ
คุไว้พี่คุไว้เลย
บอลตีพี่บอลเล็กเกต
ได้สามร้อย
ตีกูเล็กเกต
ยิงกันไม่ตายแล้วพี่ตั้มยิงกันไม่ตายไม่ต้องห่วง
เฮ้ยบอยตีกูเล็กเกตดิ้งดองดิ้งดองเล็กเกต
ยิงกันไม่ตายพี่ตั้ม
ตายตายหนึ่ง
ตีกันไม่ตายพี่ไม่ต้องมาตีกันตีกันไม่ตาย
หมอป้าใหม่ไง
เออ ช่วยกูก่อนกูชุบอยู่ เฮ้ยมึงมืดที่อะไรมาดู
ยิงฟรียิงฟรีเรามาอยู่ไกลๆยิงฟรี ไกลยิงฟรีอยู่ไกลยิงฟรีมันหลอนนะมันยิง
เอาแบ็คแมนแบ็คแมนแบ็คแมน
แบ็คแมนก่อน
ตาย
แม่งจะเข้าโพลแล้ว
ไอ้มันค้างเอาหลุด
มันเข้าโพลแล้วมันเข้าโพลแล้ว
ค้าง
ก็ตุกไอ้เหี้ย
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
กูจุกอยู่ในโพสกูจุกอยู่
เฮ้ยปิดปิดปิดให้มันเข้าโพลดิ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
กูกูอยู่ในโพสตัวเดียวเนี่ย
เอ้เข้าไปเข้าไปช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนอยู่ข้างในโพสน่ะ เข้าไปเข้าไป
เออกูตายเหี้ยค้างตายอีกแล้วครับผมหน้าไม้ตก ค้างตายหน้าไม้ตก ธนูตกหวยค้างตายอีกแล้วกูอีกแล้วค้างตายสเต็ปเดิม
เอาในท่านเอาในท่าน
แต่ท่านตัวไหนเรามันมีตั้งเยอะ เออ
เอาสไปเดอร์แมนก่อนแบ็คแมนก่อนนะ แบ็คแมนก่อนแบ็คแมนก่อน เฮียแม็กกูหมดไอสัตว์
ใครเก็บหัวเขาตัวไปอ่ะใครเก็บหัวไป ใครเก็บหัวกูไปไว้สัตว์
แบ็คแมนแบ็คแมนอย่าพึ่งอย่าพึ่งแม็กกูหมด
ใคร
เฮ้ยมันไม่เหลือ
แป๊บนึง
คุยช้าช้าไอ้เหี้ย
สองมันเหลือเยอะ ไม่เหลือสองหรอก
เฮ้ยลงเข้ามาดิ
เข้าไปเลยพวกมึงเยอะกว่าสี่เท่าไอ้เหี้ย
เออหลอก
โอ้เล่นไม่ฟังกันเลยดูจากสภาพ
ไอ้แมนจะดิสไอ้แมนจะดิส
เข้ามาเข้ามาเข้ามาในโพสเข้ามาในโพสเลยเร็วเข้ามาในโพสเข้ามาเข้ามา มัน มันใช้แค่มันเป็นแบ็คแมนอะเซตร้อยห้าสิบพวกเนี้ยเซตห้าสิบใหม่
เข้ามาดิเข้ามา เอาเลยเอาเลย
นี่เซตห้าสิบใหม่นะ
ไปขอธนูคืนนะ
เออ
ใครได้ธนูขอธนูคืนนะ
เข้ามาเลยเข้ามาแล้ว
เข้ามาหมด
เดี๋ยวกูดูให้ใครเข้าเดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้
อย่าเข้ามาดิ ใครตัวถึกๆนะเข้าไปก่อน
เดี๋ยวกูดูให้ใครไม่เข้าอ่ะ
หนึ่งสองสามวิ่ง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 
บอกว่าไปไปไป
เอาเข้ามาคนเดียวเนี่ยนะ
แบ็กแมนแบ็กแมนนะ
เอาเจเจตาย
เอาตัวนี้เปาะสุดเลย
ตาย
มันวิ่งไปข้างนอก
ยิงแตกนะ
เออตามก่อนตามก่อนตามก่อนเออเก่งตามก่อน เนี่ยไอตัวนี้มันเก็บไอตัวนี้เก็บแล้วห้าสิบกูไป ตาย
ตาย
กูเก็บเอ้ยกูยิงได้ห้ามเก็บห้ามเก็บ
ได้บอลปืนอยู่กับบอลได้บ้าปืนอยู่กับบอลตัวตัวนั้นตัวตัวนี้ ฟังฟังตัวนี้มันมีสองเซตนะ
ปืนอยู่กับผมนะ
ตายกู
ไอ้โดผมดูกระเป๋า
ใครเก็บหน้าไม้ไปใครเก็บหน้าไม้กู
ผมดูกระเป๋า